สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ทุกท่านที่รักความสงบ ที่ไม่ชอบสงครามและการเข่นฆ่า ภาพเหล่านี้ เตือนความทรงจำเราว่าเกิดอะไรขึ้นช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ทางออกของปัญหา สงคราม ไม่ว่าการต่อสู้ด้วยวิธีใด ที่ทำให้ผู้คนต้องล้มตาย มันจะต้องยุติด้วยความรักความเข้าใจ การเคารพซึ่งกันและกัน ขอให้ทุกคนไทยทุกท่าน จงรักกัน ชาติเรา ถึงจะอยู่รอดได้ ศัตรูของเราคือ ความขัดแย้ง ขอให้พวกเราจงรักกันแล้วก็ รักษาประเทศของเราต่อไป ขอให้พวกเราจงโชคดีมีความสุขทุกท่าน ครับ และป้ายตรงนี้ก็คือ ห้ามเข้าเพราะว่า สงครามจบแล้ว แต่ความรักยังต้องดำเนินต่อไป ตราบเท่าชั่วนิจนิรันดร์ นี่คือเศษชิ้นส่วนของระเบิด ที่ใช้เงินในการสร้าง มูลค่ามหาศาล แต่หลังจากสงครามจบมันก็เป็น อย่างน้อยมันก็ยังมีประโยชน์มาใช้เป็นระฆังเพื่อระลึก ถึงความโหดร้ายของสงคราม แม่น้ำแม่กลอง กาญจนบุรี